โอ้ย แล้วพากันมาหยังกะว่า ฮะ กินข้าวป่า กินข้าวป่าหยังจะมาเดือดร้อนคนอื่น ให้หาน้ำหาหยังมาส่งอยู่นี่ ฮะ โอ้ย กินน้ำอันนี้บ่ได้ติ เอา ถือมาคนละแพ็ค
เจ้าว่าคอนเทนต์บ่อยู่เนี่ย ยายแหลมแหลมมาคอนเทนต์พ่อใหญ่นี่คือ
มาก็ให้ยากนำ เอา น้ำสองแพ็ค
มากินข้าวป่าก็ต้องจั่งซี้แหละ กินปลาป่า
ปลาจีปลาจี
ใส่บ่นี่ ได้ปลาบ่นี่
เดี๋ยวก็เอาปลาไป
มีบ่พี่น้อง มันถ้าว่าเรื่องหาปลานี่ โอ้ย ปลาแต่โตใหญ่ มักอยู่ดอกพ่อใหญ่วัน แต่ว่าได้มาหาปลานี่มักอยู่ดอก
น้ำปลาแดกพาไปเลยแม่
อยู่ในฝูงของไป
พอเอามาแม่ โอ้ย หาลวกหัวมือ
โอ้
ที่ไหนเถอะ
ก็คือขาไก่แต่ลวกหัวนี่
อีพ่อกู
ต้มปลาเส้นหมดเลย
ง่ายเนาะ สั่งปั้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
โอ้ย
สั่งปั้นก๋วยเตี๋ยว อยากได้หยังก็อยากได้
ดีตัวละมีผู้สั่งอ่ะ
เออ
ดีบ่ท่าน ฮะ
เออ
สิบ่กินติ
บ่แล้ว บ่มักกินต้มปลาแหม
กินมาแล้วบ่
มักกินซี้น มักกินกุ้ง มักกินน่อง ไปซั่น
โอ้
พูดนะ
ต้มปลาแล้ว ให้ปลาไปเลย
ปลาคนคั่วไปแล้ว
ใส่ปลาคั่ว เบิ่งก่อนครับว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อย
โอ้ย ปลาขะแยง
โอ้ย น้ำปลาแดกออกมาแล้ว มันไปลงว่างใส่ โอ้ พาเนี่ย
ว่าแต่ตัวใหญ่ แต่เห็นตัวส่ำเนี่ย
นี่ล่ะปลาแซ่บอ่ะ
โอ้ย
มันมีอยู่ตัวใหญ่หังบ่เอามัน
เออ บ่อยากได้
ตาย ตาย ตาย
มันน้ำลึก
ต้มใส่หยังมานี่ ไข่ โอ้ นี่ที่ปัญหามดแดงมาแล้วครับพี่น้องครับ
มดแดง เดี๋ยวไข่มดแดงพร้อม
โอ้
หาอยู่หากินตามไฮ่ตามป่า
เออ
ตามดง แต่ว่ามันผิดหม่องนึงแล้วเนาะพ่อบี้เนาะ
เออ มาก็ให้ยากนำ สั่งเอาปั้นก๋วยเตี๋ยว
เอา
ถ้าเกิดเฮาบ่มีรถมีลาสิไปสั่งไผเอา บอกผู้ใหญ่บ้านนั่นแหล้ว
เออ
จมตัว เออ
ชอบกูคันแขวซะเนาะ
เออ
คนป่าคนดงเลย
อีหยังเกาะบอกไว้มึงดู บอกไว้มึงดู
<laughs> รอกูคันแขวซะเนาะ
เออ
โอ้ยมาเล่นหมอลำกับมาพ้อคนป่าเนาะบัดนี้
เออ
บาดนี้เมียก็สิด่าเด้หมอดำ กูสิถู
บ่เหลือ
คัดออกแล้วตัว
บ่เหลือ คัดกับเขาคัดคือเก่าเจ้าของบ่ได้คัด
อ๋อ
เออ
เฮ็ดแล้วแม่นบ่
เออ สไตล์เพิ่น เพิ่นมักจั่งซี้ชีวิตเพิ่นน่ะ
บ่ได้ตัวนี้มันฮ้อนตัวนี้ มักวิถีชีวิตแบบ
บ่เอิ้นไอ้คำหมอดนำแหน่
ฮะ
แต่ก็หมอดมาฮอดแล้วเด้เดี๋ยวโทรหา
บ่เอิ้นไอ้
เอิ้นมากินได้ไหม
เดี๋ยวโทรลงตรง location ให้เรามาฮอดแล้วบางนึง
เออ
เดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน
เอิ้นเรามานำแหน่ ขาดเหลือหยังบัดนี้ ขาดเหลือหยังน้ำปลาแดก พอดีแล้วเรามาได้น้ำปลาแดก
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
บอกว่าน่ะปลาแดกมาแน่ไหม
อันนี้ทำอะไร
เออพอดีละ
โอ้
ให้ไปแล้วแม่เจ้าว่าตั้งไปใส่
ไอ้คำหมอดมาก็ได้น้ำปลาแดกมานำพอดีเว้ย
ครับพี่ธนดล
เออมา
สวัสดีครับพี่ธนดลอยู่ไกลๆเนี่ยโอ้ ได้หยังเนาะ
ว่าไหนเบิ่งแหน่หลวงพ่อ
ผมปวดขาผมว่านครับผม
เฮ็ดเด้อก้อยผู้ใด
ว่านไปอุ่นผมไปนี่แหละได้มากกันนะ
เอาเดี๋ยวจะซอยเชียงให้อย่างเดียว
น้ำลึกบ่ครับนี่พ่อ
ผู้ใดล่ะผู้ใดถนัดก้อยอัน
โอ้บางนี่ย่อบ่ได้แนะนำ
อาทิตย์มาใส่
บางนี้
คือจังว่าอยู่ในน้ำกับว่านได้คือจังว่า
เอาก็ได้น้ำไปว่านได้น้ำมัน
ลึกบ่นี่ คือสิลึกเว้ย
บางนี้ว่าง2 แมคโครนี่ละ
คือสิลึก
เดี๋ยวพออาทิตย์จะมาครับ
สิซอยใส่หยัง
ทีมคนปลาด้วยนี่
ซอยใส่ก้อย
ฮะ
ก็ว่าสิหาเขาไปกินอยู่พุ่นว่า
ซอยใส่ก้อย
ใส่จะก้อยอยู่ในสิใส่ต้ม
สิตั้งมากินอยู่นี่ก็ได้เอาซ้ำนี่
เอาเดี๋ยวตัวนี้ก็ใส่ต้มตัวนี้ก็ใส่ก้อยแล้ว
ทีมคนปลา
ตั้งว่าสิ
โอ้พูดถึงนี่เป็นตามาตั้งค่ายพักแรมอยู่นี่ดีกว่าเมื่อคืนนี่
ยัง
เอ๊ะ
คือโค้งอีก
มื้อคืนเป็นตามาตั้งค่ายพักแรมอยู่นี่มากกว่า
เดี๋ยวได้ไว้บอกพี่ผงก็น่าปลาแดกไว้ละ
วันนี้
เดี๋ยวจะสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้ข้าวเดียว
ผมมานี่สุดยอด
เอ้ย
ข้าวเดียว แป๊บนึงแป๊บนึง
มื้อคืนน่ะนี่มาพักแรมอยู่นี่เนาะ
โอ้ยคนมานี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ย่ำขึ้นป่ามันเลยเนาะ
โอ้ครับท่านพี่อาก้อยแล้วครับพี่เนี่ยพี่น้องครับ พี่อา
แต่ผมมีรหัสนั่นน่ะ
ก้อย ก้อยแบบเห็นเลย
ของเอียง
โอ้โอ้โอ้ ก้อยทั้งผุนมันกัดทั้งวีป่ะเนี่ยโอ้ย
อ๋อกู้บัญชีเดี๋ยวจะเบิ่งให้ครับ ว่ามันสิเป็นจังได
เอาละครับเอาละครับป่ะนี่โอ้ โอ้ ก้อยทั้งผุนมันมากัดทั้งผีเว้ย
เบิ่มแล้วนี่กูก็บ่ได้กินเท่านี้
เออ
แต่บ่เฮ็ดไอ้ทางอันนี้ไว้ดีๆเลยเนาะ
เดี๋ยวมันก็ล่มนั่นน่ะ
เป็นตาเอละเนี่ยแต่ทานหมอ
เออ
เก่าไหม
เพิ่นไหม ผมมาเดี้ยงเนี่ยมีเดี้ยง มีห้า
มีห้าแห่คลิปนี้
มีห้าแท้นี่โอ้
อีหลี
โอ้ย
ยเหลืออีกหน่อยๆนึงเดี้ยงลงนี่เอละเนี่ยเลยเนี่ย
บ่ได้แท้นะกันไฟไหม้หมดนั่นก็เรียบร้อยนั่นน่ะ
แม่นแล้ว
นี่อะไรเหรอ
เราสุมไฟไปโดนแล้วเราของจะมาเอาหมอใส่
เออ
นี่ก้อนหินมีอยู่นั่น
เฮ็ดคือเลยแต่ว่า
เอาออกก่อนพอ
โอ้ยจะได้ก็หักเด้อ
เอาออกก่อน โอ้ย แอนแล้วเนี่ยอยู่แล้วนี่ ขาข้างนี่
เอียงแล้วนั่น เอียงแล้วนั่น เอียงแล้ว เอียงแล้ว
โอ้ย
เอียงแล้ว มุมบ่ได้สุกบ่
สุกอะมันสุกอยู่ มันสิคว่ำก่อนแล้ว
เอาใบตองจับเด้อ เอาใบตองจับเด้อ
เอาออก เอาออก
เอาผ้ามา เอาผ้า
ผ้าในหัวเห็นไหม
บ่แม่นเด้ มันฮ้อนเด้นั่น
เอาตั้งไว้ เฮ็ดท่าไว้พอ ท่านี่บ่แล้วดอกท่านี่
เพิ่นสลาดได้ เพิ่นเอาไม้มาตั้ง ตั้งเป็นเสาสามเสา
สลาด อยู่ แต่ว่าเราดังไฟแต่โดนโพด พุ่นน่ะ ตัวตึกเหียอยู่พุ่น เห็นเราดังไฟแล้วมีควันหอมๆ แล้วไหม
เพิ่นสลาด
เออ เราก็สิตอกหลักไว้ตัวบัดนี้ มันก็ไหม้หลักตัวบัดนี้ เขาก็เฮ็ดแบบนี้แหละถูกต้องเลยล่ะ
เออ
แต่ว่าเราดังไว้โพดปะ
ดังตัวค่ะ มันไม่น้ำมันได้กินแล้ว
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว เดี๋ยวบักเอกมา บักเอกได้กินพอดี
ปั้นน้ำใส่ปะ
ลูกน้อง ลูกน้องมหาวัน
ปั้นน้ำใส่ปะ
มันมาแล้วติ
มาแล้ว นั่งรถไฟมาแล้ว
มันมาหยังอะ
มาตัว มาหาลูกพี่เนาะ
บักหน้ามึนใหญ่ไหม มาหยัง โอ้ย กูบ่เอาน้ำจากแนวไหม เรียนเมียตาบัน
มื้อแลงครับ พบพ้อ
โอ้ย บ่ลง
แมนมณีวัน ได้เลยเนาะครับ มื้อแลง
โอ้ ก้อยปลาครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
น้ำนี่เอาไว้หยังครับ ท่านพี่อาครับ
ใส่น้ำต้ม
น้ำก้อยเนาะ
เนี่ย มันก็จะสมตึงกัน ปั้นน้ำ
นี่จะอะไร
พี่น้องเอ้ย อยู่บนเวทีเป็นพ่อพญา อยู่ข้างล่างเป็นชาวประมงหาปลาครับ
ข้างล่างเป็นคนพี่น้อง
เออ
ไปเทิงหายเป็นเทวดา
อยู่เทิงหานเป็นเทวดา
อันนี้แล้วบ่ครับ เฮ้ย พ่อแหลมเว้า
อย่าอาบ อย่าอาบ เอาน้ำปลาแดกกับพริกผงมาแน่ ก้อยปลา ก้อยปลาเร็ว
โอ้ ผมอยู่ในห้องน้ำแล้ว กำลังสิอาบแป๊บเดียว แป๊บเดียว
เออ อาบสัตว์ อาบเร็วๆ ไว้
เอามีหยังแน่ พริกผงกับน้ำปลาแดกบ่
อย่าอาบ น้ำปลาแดก
ข้าวคั่ว
เดี๋ยวผมส่งโลเคชั่นไปให้พ่อเด้อ
ข้าวคั่วพร้อม
เดี๋ยวผมส่งโลเคชั่นไปครับ
ข้าวคั่วนำเด้อ ข้าวคั่วนำเด้อ
ข้าวคั่วนำเด้อ
ข้าวคั่วพร้อม
ซื้อร้านเขาน่ะ
โอ้ เกือบแล้ว เกือบหม้อคว่ำ บ่ได้ซดน้ำต้มแล้วพี่น้อง
ครับ ถ้าพูดกะทิใส่พอเลย
นี่ก็ส่งไปกันแล้ว
ฮะ
กดเทใส่
แล้วสิรถพ่อความ
เห็นบ่เนี่ยบ่ อยู่ในน้ำเลย
ส่งให้น้ำเลยเนาะ แล้วไม่ เราสิว่าขี่ลงไปในน้ำเนี่ย เอาเบิ่งพี่นะให้เนี่ย
ตัวใดครับ
เออ เอา เอา
บ่แม่น มันให้
ความลง
ลง คันยูทูบปุ๊บ มันให้ลงชื่อเขาใส่บัญชีกูเกิลไม่กู้คืนนั่นแหละ แต่ว่าพอเฮ็ดว่ามันถูกขั้นตอนแล้ว
อันนี้คือไออีเมลเจ้าของมันบ่ครับ
บ่ อันแก้เลย ของลูกส่งมาให้มันว่าให้เอาอีเมลมันว่าซั่นว่า
พอบีแล้วสิเฮ็ดเป็นกูผม เดี๋ยว
เฮ็ดเป็นบ่
อันใด
มันยังมีไอ้กู้คืนบัญชีไหม
เฟซบ่
มันก็เฮ็ดตามรหัสไปตามขั้นตอนมันนี่ แต่ว่า
โอ้ย
มันเข้าบ่ได้นะ
ย่านหินแตกใส่ตาอีกอยู่บัดนี้
อันนี้มันรถผู้ใด
มันน่ะ มันข้อสอบเขาตัวนั้น นั่นแหละ มันให้เฮ็ด
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้เบิ่งแล้วม่วนแล้วอย่าลืมซื้อครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ว่าบ่เปลี่ยนว่า มันว่าลูกว่าให้
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ